ว้าว พี่น้องเด้ โตมันอันเน่ พวกสิว่าโตเข้าฮูออกมาแล้ว ผู้หมุนเขาคือเก่า ดีนี่ อ่ะ ก็คือลงมาอยู่จังซี่ เดี๋ยวสิก้นเอาพี่น้อง ถือเสียมมาอยู่มื้อนี้ เอาลงมา มากระต่ายหยัง ผู้พี่น้องอยู่ฮูผู้ นี่
มันลงฮู
กระต่ายหยังนะ ผู้พี่น้องผู้เต็มอยู่ฮูพุ้น สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าพี่น้อง มาเอาปลาขอนเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าว พักผ่อนสักก่อนจักหนึ่งมื้อเนาะ มาเอาปลาขอนในนาแล้วก็สิขึ้นไปแล้วก็สิหาเก็บเครื่อง เตรียมเครื่องสิเมือบ้านห้วยม่วงอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ มื้ออื่นอีลอยก็เข้าโรงเรียน ปลาขอนบ่อนที่พาสาววันมาเอาค่ำวานนี่เด้พี่น้อง มื้อวานนี่มันเข้าฮูมันเอาบ่ได้ แต่มื้อนี้ถือเสียมมาสิมาก้นเอา ไปใส่ เอาขึ้นไปยัง เอาหมุนเข้าฮูอยู่ มาใส่แล้วปลาดุก มาใส่แล้ว ตักออกจากนั้น
เข้าฮูเพิ่นบ่
มากับบ่าวต้นนี่มัน
สบายดีพี่น้อง
พูนออกมาแล้ว เอาออกมา ออกมา เอ้า ปลาดุกน่ะไปไสแล้ววะ ใส่เกิบอันนี้อยู่ ถ่ายนะ มันเห็นอีหยังถ่ายนะ แม่ โอ้ย ลงฮูกะปู นี่มาเบิ่งเขาสิ แค่ซ้อมเด้อพี่น้อง มันเลิก
เห็นแล้วสิ เห็นแต่หางมันนะ
เออ ก็ไปสิกาจกปลาดุกหลาย นี่เด้ นี่ มากระตา นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง ก้นปลา <laughs> ก้นปลาบ่แม่นก้นกบ
เด้เนาะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
ปลาข่อเนาะ
อุ้ย แซวๆ อยู่
อื้อหือ
มา นี่พี่น้องเห็นบ่ พุ้น หยัดๆ อยู่ฮูพี่จ้า เห็นอะไรวะ ปลาค่อตัวนี้ ออกมาจ้ะ นี่ นี่เอาไข่อันนี้ ปลาดุก อันนั้นเดี๋ยวสิได้ก้นเอาคือเก่าจ้ะ อันนั้นนะ ปาดก้น ปาด เอามาเบิ่งใกล้ๆ ดู
โอ้ หลายดีเนาะ
เห็นเลย นี่มา นี่มา โอ้โห ออกมาสิล่ะ มันบ่ออกพี่น้อง ผูกมึงนี่ เบิ่งใกล้ๆ ผูก มาตัวนี้ นี่ โอ้ย บ่ได้ โอ้ย เสียมเนี่ยกะขี้ตมอันนี้ นี่ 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 ป๊าดโถ โทษว่าปลาดุก เข้าฮู ออกมา ออกมา ไผบ่อยากเจ็บตัวแล้วออกมาดีๆ นี่ นี่ ป๊าดโถ
ยังอยู่บ่
มันบ่เห็นบ่ เบิ่ง ผู้เห็นบ่พี่น้อง มีตั้งแต่ปลาดุก ปลายังบ่ทันก้นลงไปสุดเด้อค่ะ เดี๋ยวก้นลงไปก่อน อ่ะ คอยในจับกล้อง เล่นขี้ตมอีกมื้อจ้า มื้อนี้ ขี้ตมเหนียว นี่ นี่ ว้าว แกงใส่หมากบวบแซ่บๆ ปลาดุกยามนี่ ใส่เลย ฮูในตีนเจ้าน่ะก็มีได้ค่ะ
มันลงฮูกันบ่ยามนี้
มันหนีเหรอเนาะ
อื้อหือ
หยุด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  แฮงกะย้านนี่ ให้นี่ก็หลาย มันพื้นมันงมบ่ได้ มันค่ำก่อน เอ้ย ปาโถ เอาฮูเดียวเบิ่งดู ได้จักโตแล้ว นับเบิ่งดู
จักโตนี่ สอง สี่ 10 ปลายโตแล้ว
อันนี้คือเฮาบ่ได้ยัดใส่เด้อพี่น้อง มันลงเองจ้ะ สาววันกับอีแม่อันสาน้ำออกมื้อวานนี่แหละ มันหมุนลง เห็นบ่ ถ้าไผเบิ่งคลิปสาววันเมื่อคืนนี่อาจสิเห็นเนาะ เบิดแล้ว นี่ยังฮูนี่ไปก้นก่อน จะมาใส่
เห็นอยู่บ่
ฮูมันเลิกหั่นติ ปลาค่อตัวบักใหญ่เลย โอ้ย มันเลิกก้นกะเนี่ย ฮูนี่เด้อสะ มีตั้งแต่ฮู ก็สิดูก้นเนาะ พี่ฮูพี่
เด่น ฮูน่ะดีดเลย
นั่งขี้ตม ขี้ตมเต็มตัวเองเบิด ออกมา ออกมา ออกมาดีๆ อ้าวโธ่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
พอบ่
ออกมา ออกมาดีๆ หยุด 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 บ่ทัน พุ่นพี่น้องเอาตัวเดียว 10 กว่า เอาฮูเดียวไหม 10 กว่าตัว 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 เอ้า 20 21 โตจ้า เอาบ่อนเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ไฮ่นามื้อนี้ บ่อนเฮางมบ่เบิด เมื่อวานนี้เฮางมในนี่แหละ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง แต่เมื่อวานเฮาเอาแต่ปลาเลี้ยง เพราะว่าปลาดุกปลานั่นเฮาเอาบ่ได้ เอามาเด้อกระต่ากับอันนั้น ปลาดุกบ่
ปลาดุก
ก้นเอา อย่าให้บ่าวต้นก้น เอาในนี่แล้ว แล้วเฮาก็สิผู้พี่น้อง สิไปเอาเบิดแถวนั้นเนาะ เพราะว่าอีแม่ว่ามันแห้งไปแล้วทั้งผู้ ทั้งผู้ ยังหลายบ่อนอยู่ มุ่นเบิดเขา
เบิดแล้วก็สิมีสองตัว
เห็นไหม เดี๋ยวลงไปเบิ่งอยู่ป่าเขาพี่น้องว่าสิมีบ่ มันสิอยู่บ่อนใด เพราะว่าอันมื้อวานนี้เฮาบ่ได้จกเป็นอันผงไว้ซ้ำ มันค่ำ จะมาสิอยู่กันบ่อนใดบัดนี้ อยู่แถวฮอยตีนนี่บ่จัก ปลาค่อก็ยังหลายเด้ มื้อวานนี่มันค่ำ เด้ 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 ปลาดุก ปลาดุก มันน้ำบ่บกเนาะ ได้บ่ บ่ได้ นี่ นะ มันก็เอาบ่ได้แล้วนะนี่ ปลาค่อใหญ่จ้า เดี๋ยวใส่ละกะต่า ออกก็ไปจักปลาในนี่จ้ะ มาสวิงนะ จะมันสิเต้นออก โอ้ย มุ่นเบิดแล้วเขานี่
บัดเกี่ยวแน่เนาะ
นี่ นี่ ปลาดุก ปลาดุก มาใส่ผิด เขาเลย นี่ มีแต่ปลาดุก เพราะว่ามื้อวานนี่เฮาเอาบ่ได้เด้ ปลาค่อเฮาเอาไปหลายเติบแล้ว นี่ นี่ ใส่เลย เอา สิ จ้ะ อุ๊ย อุ๊ย บ่ทันมัน น้ำมันก็ยังหลาย นี่ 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 เข้าแล้ว อุ๊ย พี่ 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 เบิ่งไกลๆ เอาเด้อพี่น้องเนาะ บ่าวต้นจับกล้องบ่เป็น อุ๊ย ปลาค่อ ปลาค่อไปแล้ว ไปแล้ว ยากเด้ พี่ อยู่ลุ่มพี่
มันเข้าฮอยตีนบ่
นี่ บ่มีสับ หยุด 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 อย่าเต้น นับไปเรื่อยๆ ปลาค่อนี่ นี่ นี่ โอ้ โอ้ ใส่ซ้ำบ่เห็น แล้วจะหา อย่าเหยียบกอเขาเด้อ
ได้บ่ ครับ
โอ้ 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 ปลายังวะ ย่านตั้งแต่ปลาดุกหั้นล่ะพี่น้อง
พี่ พี่ ขัง
ใส่
พูดขัง ได้ไหม
จังใส่ ไปปะ ขึ้น ยังบ่เบิด ยังหลายอยู่ ตัวมันแล่นกลับหลังนะ ขี้คร้านนำมัน ปาให้มันแห้งซะก่อน พี่มาเบิ่งดูสิ
โอ้ ยังอยู่
นี่พี่น้อง อันนี้คือตัวที่เฮาลงไปเอาอยู่ไฮ่นา ตัวที่เฮาลงไปเอาอยู่ไฮ่นา แต่ตัวนี้อันตัวก้นเอาในฮู
โอ้ หลายเติบ
ลงไปเอาอยู่ลุ่มอีก ยังบ่ได้เบิดเด้นี่พี่น้อง ยังหลายอยู่ ถ้าบ่เอามัน มันก็สิตาย เพราะว่าน้ำมันแห้งเบิดแล้ว